วันนี้เดี๋ยวมาหาทองคำในแผ่นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกัน ตอนนี้ทองคำจะพุ่งถึง 60,000 บาทแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเตรียมตัวนะครับ ใครมีโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์ออกมาที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ก็ เอาออกมาให้หมดนะครับ เตรียมโทรศัพท์มา เตรียมทีวีตู้เย็น หรือว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าของเพื่อนๆที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ต่อไปก็ใช้ค้อนทุบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสกัดทองจาก ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวไหนที่ใช้ได้ก็ทุบให้เสียก่อนนะครับเพื่อนๆนะ เราจะได้ สกัดทองได้นะครับเพื่อนๆนะ ช่างเก่งพูดเล่นนะครับ อย่าไปทำเด้อเพื่อนๆเด้อ <laughs> เดี๋ยววันนี้ เราจะมา แกะเอาชิ้นงานนะครับ ในแผ่นบอร์ดของเราเนาะ ตัวนี้เป็นขาแรม นี่นะครับเพื่อนๆนะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปแกะนะครับ เรามาดูว่าตัวไหนที่มีทองคำบ้างนะครับ แผ่นบอร์ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมชี้เป้าเลยแล้วกันเนาะ ตัวไหนมีทองนะครับ ตัวนี้มีทองนะครับ ในนี้มีทอง มีทองนะครับ ในนี้นะ IC RAM นะครับ ส่วนงานชุบทองก็อยู่ในขานะครับ ที่เพื่อนๆเห็นว่าเป็นเหลืองๆเนี่ย ชุบทองคำนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ชุบทองคำ เดี๋ยวเราจะมาแยกก่อน อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปสกัดทองคำได้ เราต้องแยกก่อนนะครับเพื่อนๆนะ เราไม่สามารถที่จะเอาบอร์ดอย่างนี้นะครับ ไปเผาแล้วก็เป็นทองคำได้นะครับ เราต้องมาแยกก่อนนะครับ การแยกของผมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา 3 ลักษณะนะครับ 3 ชิ้นงานนะครับ ชิ้นงาน 1 ชิ้นงาน IC นะครับ นี่นะ ชิ้นงาน IC 2 นะครับ งานกัดด้วยกรดนะครับ 3 งานลอก นะครับ จะแบ่งเป็น 3 งานนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้นะครับ อันดับแรก ถ้าเราเห็นเป็นชิ้นงานในลักษณะชุบทองแบบนี้นะครับ แสดงว่าชุบหนาพอสมควรนะครับ ในขาแรมนะ เริ่มแรกเราจะมาตัดก่อนนะครับ ตัดเนี่ย เราไม่ต้องตัดเอาตัวดำๆนี่นะ ไม่ต้องตัดเอาไปนะครับ ไม่มีทองนะ ตัวดำๆนี่นะ ตัวเล็กๆนะ ไม่ใช่ตัวใหญ่นะ เราตัดแค่ ขาแรมของเราก็พอนะครับ นี่นะ เดี๋ยวช่างเก่งจะสาธิตวิธีการตัดให้ดูนะครับ เราจะตัดในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะฮะเราตัด เอาชิ้นงานแบบนี้นะ ชิ้นงานแบบนี้นะครับเราจะนำไปกัดกรดนะครับ ใช้วิธีกัดกรดนะครับ กัดกรดแล้วก็ตกตะกอนนะครับเพื่อนๆนะ เราจะ หรือเรานำไปลอกก็ได้นะแต่ผมจะใช้เป็นวิธีกัดกรดนะครับถ้าชุบหนาแบบนี้นะ ผมจะกัดกรดนะครับ เราแยกไว้เห็นไหม เราไม่ต้องตัดให้ถึงไอตัว โมโนลิกอะไรเนี่ยเล็กๆเนี่ยไม่เอานะ ตัวเนี้ยเล็กๆไม่เอานะครับ แล้วก็ ตัดเลย นี่นะครับ แยกไว้นี่นะครับงานกัดกรดนะครับ ต่อมานะครับเรากัดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะเราจะแกะเอาตัวสีดำๆตัวนี้นะครับก็มีทองเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ แต่เส้นทองค่อนข้างสั้นนะครับ เนี่ยนะตัวนี้ ต้องใช้คัตเตอร์กรีดนะเนี่ย คัตเตอร์ผมอยู่ไหนไม่รู้ ไขควงกรีดก็ได้เนาะ แกะมาในลักษณะนี้นะครับเราสามารถเอาใช้ไขควงนะครับเอาคัตเตอร์กรีดก่อนนะเพื่อนง่ายนะกรีด1 2นะครับแล้วก็งัดเลยนะครับ เราแยกไว้นะครับตัวนี้เราจะไปใช้วิธีต้มกรดซัลฟิวริกนะครับ การสกัดทองก็จะแบ่งการสกัดอยู่ประมาณ3แบบนะครับเพื่อนๆนะ งานลอกทองนะครับด้วยด่างนะครับงานกัดด้วยกรดนะครับแล้วก็ งานต้มกรดซัลฟิวริกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็สกัดได้ทุกแบบแล้วนะครับส่วนจะไปหลอมรวมมันก็ อยู่ในขั้นตอนการกัดกรดเหมือนเดิมนะครับนะ นี่นะ ผมไม่มีคัตเตอร์นะเนี่ยผมหาคัตเตอร์ไม่เจอเดี๋ยวกรีดอย่างนี้เลยเนาะ กรีด1 2นะครับแล้วก็ งัดเลย นี่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเล็กๆตัวนี้ก็มีทองนะเพื่อนๆนะ มีทองนะครับ คลิปก่อนผมลงให้ดูอยู่นะเส้นทอง เยอะเลยนะตรงนี้นะ แต่ก็ จะได้ตามตัวมันเล็กอะเนาะมันก็เล็กนะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมข้างล่างก็เป็นทองนะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีนะครับสีทองนะตัวนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็กรีดอย่างนี้เลย1 2นะครับแล้วก็ งัดขึ้น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอร์ดตัวนี้มีทองไหม ตรงนี้นะครับชุบทองอยู่นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีลอกนะครับถ้าอย่างเงี้ยเราเก็บ ไว้นะครับนี่นะลอกได้นะครับใช้วิธีการลอกเนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับขาแรมเนาะ เดี๋ยวเรามาดู บอร์ดของเราบ้างนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมชี้เป้าก่อนตัวไหนมีทอง ตัวไหนมีทองนะครับ ตัวนี้ IC แต้มทองนะครับทองเยอะสุดแล้วนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้ IC แต้มทองนะครับ แล้วก็ทองอยู่ในนี้ IC พวกนี้นะครับก็มีทองนะครับเพื่อนๆนะ IC พวกนี้นะครับมีทองนะครับ พวกนี้ไม่มีนะ พวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ IC ตัวนี้นะครับมีทองนะครับนี่นะเล็กๆพวกนี้นะ ตัวไหนที่มีได้หลายขาเพื่อนๆสันนิษฐานได้เลยว่ามีทองนะครับ นี่นะ โอเคเดี๋ยวข้างล่างนี้เดี๋ยวงัดให้ดูนะครับ ตัวนี้ งัดออกมาแล้ว เป็น IC แต้มทองเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ นี่นะทองจะเยอะสุดแล้วนะครับสองตัวนี้นะ แล้วก็ CPU เดี๋ยวงัดตัวนี้มา นี่นะครับตัวนี้จะเป็นเข็มของเขานะครับจะชุบทองนะครับเพื่อนๆเข็มของเขานะครับจะชุบทองเราจะใช้วิธีกัดกดนะครับนี่นะ เราจะใช้วิธีกัดกดเพื่อเอาเปลวทองออกมานะครับแล้วก็ไปตกตะกอนเอาเป็นทองคำนะครับ หรือเราจะใช้วิธีการลอกก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีการกัดกดนะครับ เดี๋ยวเรา แยกไว้ก่อนตัวนี้เอาไว้กับขาแรมของเรานะครับสกัดวิธีเดียวกันนะครับเราจะแยกอยู่3วิธีเนาะงานต้มกดงานกัดกดแล้วก็งานลอกด่างนะครับ3วิธีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ยังบอกไม่หมดเนาะ ยังบอกไม่หมดตัวไหนบ้างที่มีทองเดี๋ยวชี้เป้าก่อนตัวนี้ก็มีทองนะ ตัวนี้ก็มีทอง แล้วก็ IC เห็บหมา <laughs> เห็บหมาไหมเขาเรียก IC เห็บหมาไหมตัวเล็กๆเนี่ยนะ นี่นะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยทำนะ ตัวนี้นะยังไม่เคยทำเหมือนกัน ต้องเก็บให้ได้สักครึ่งโลก่อนเนาะค่อยทำนะครับนี่นะตัวนี้ก็มีทองนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับให้เพื่อนสังเกตว่าถ้าตัวไหนมีขาเยอะๆนะครับก็สังเกต ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าจะมีทองคำอยู่นะครับเพื่อนๆนะ เรามาแกะกัน แตก <laughs> แตก ต้องใช้ความร้อนเป่า สกัดก็ได้นะครับ สกัดจะค่อนข้างลำบากหน่อยนะ ได้ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เส้นทองคำของเขานะครับ จะอยู่ใน ตัวพลาสติกสีดำนี้นะ เราต้องไปต้มกรดซัลฟิวริกออกก่อนนะครับ เราถึงจะเห็นเส้นวายทองคำนะครับ นี่นะ โอเค เดี๋ยวแยกไว้ ใส่รวมกับ งาน IC ของเราเนาะ โอเค